ปิดโรงเรียนก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยขายที่ดินกำไรมากกว่าอีกนะครับ จริงเท็จแค่ไหนและนักลงทุนอย่างผมมองอย่างไรทำได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคลิปจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Property Expert นะครับ ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันครับวันนี้จะมาพูดถึง Talk of the Town หนึ่งนะครับของผอ.นะฮะโรงเรียนสารสาสน์นะครับ ที่เขาออกมาบอกว่าปิดโรงเรียนเนี่ยก็ไม่กลัวครับเพราะว่าเขาขายที่ดินกำไรมากกว่าครับ เอาจริงนะครับพูดถึงโรงเรียนสารสาสน์เนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดีถ้าเรียกว่าเป็นแบรนด์ในเครือถูกไหมครับมีกว่า 50 โรงทั่วประเทศไทยเลยครับจากงบกำไรขาดทุนใน 2-3 ปีล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีรายได้เนี่ยกว่าพันล้านครับแล้วก็มีกำไรเนี่ยประมาณ 300 ล้าน 200 ล้าน 300 ล้านทุกๆปีเลยครับก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับเครือโรงเรียนนี้ครับจุดเริ่มต้นของเครือโรงเรียนนี้นะครับก่อตั้งโดยคุณครูพิบูลยงกมลนะครับก็ผอ.ใหญ่นะฮะซึ่งเป็นครูมาก่อน 9 ปีนะแล้วก็ออกมาเปิดโรงเรียนของตัวเองโดยหุ้นกับเพื่อนๆนะครับโดยใช้เงินไม่เยอะครับหุ้นกับเพื่อนคนละหมื่นถึง 30,000เนี่ยตัวเองก็ลงทุนไป 20,000 บาทครับซึ่งไปเช่าที่ดินย่านสาธุประดิษฐ์นะครับด้วยพื้นที่แค่ 2 ไร่ 1 งานเท่านั้นเองก็เปิดโรงเรียนสารสาสน์ได้แล้วครับ 5 ปีต่อมาในปี 2512 เนี่ยก็ร่วมหุ้นกับพี่สาวมาซื้อที่ดินของกรมธนารักษ์นะครับ 4 ไร่กว่าเนี่ยครับก็ลงทุนมาเปิดโรงเรียนสารศาสตร์สาขา 2 ครับพอมันเติบโตขึ้นเนี่ยก็มีการขยายสาขาออกไปเรื่อยๆโดยเน้นเป็นพื้นที่รอบเมืองและก็ต่างจังหวัดแทนครับซึ่งทุกโรงเรียนที่ทำเนี่ยก็จะใช้ภายใต้แบรนด์สารศาสตร์นะครับก็เหมือนเป็นแบรนด์โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะรวมทั้งหมดเนี่ยก็มีนักเรียนประมาณ 94,000 คนครับเป็นคุณครูเนี่ย 6,000 คนและชาวต่างชาติเป็นครูต่างชาติอีก 2,000 กว่าคนครับซึ่งมาดูที่ตั้งในบริเวณของกรุงเทพเนี่ยคุณจะเห็นว่านะครับโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยจะเน้นรอบนอกทั้งนั้นเลยครับสุวรรณภูมินะครับร่มเกล้านิมิตใหม่สายไหม ราชพฤกษ์บางบัวทองอะไรเงี้ยฮะอยู่รอบนอกหมดเลยครับโดยเฉพาะสาขาราชพฤกษ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่นะครับมีพื้นที่กว่า 70 ไร่เลยฮะ70 ไร่แบบใหญ่มหาใหญ่เลยนะครับซึ่งราคาประเมินที่ดินเนี่ยนะครับแค่ประเมินที่ดินอย่างเดียวนะก็อยู่ที่มัน200 กว่าล้านบาทแล้วนะครับอันนี้ไม่รวมว่าถ้าเอาไปขายครับตลาดเองหรือว่ารวมสิ่งปลูกสร้างรวมเป็นธุรกิจเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับดังนั้นหากมองว่าการขายที่ดินแล้วรวยไหมก็คงรวยจริงๆครับการพูดของอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้เกินจริงออกไปนะครับสำหรับมุมมองวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมมองว่าโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยถ้ามองในมุมของธุรกิจอสังหานะครับคือเป็นธุรกิจที่สามารถถือที่ดินได้ขนาดใหญ่ครับคล้ายๆกับพวกโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าถ้าเรามองจริงๆอาจจะคล้ายกับพวกโกดังคล้ายๆกับโฮมโปรSCG ขายวัสดุก่อสร้างอะไรที่มันมีพื้นที่ดินขนาดใหญ่อยู่ชานเมืองครับนี่คือจุดสำคัญนะนั่นคือเรื่องของชานเมืองครับเพราะว่าที่ชานเมืองเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างถูกมากในตอนแรกที่ซื้อและคุณซื้อได้แปลงใหญ่ครับแต่พอคุณเริ่มลงเงินไปเนี่ยความเจริญมันค่อยๆเข้ามาครับดูอย่างโครงการนี้ครับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศไทรน้อยเนี่ยนะครับก็เห็นไหมฮะ พื้นที่อลังการขนาดใหญ่โตมโหฬารนะครับดังนั้นเนี่ยพอคุณไปพัฒนาพื้นที่ที่แบบอยู่ไกลออกไปเลยเนี่ยนะครับมันก็ทำให้มูลค่าที่ดินที่ซื้อมาตอนแรกที่มันถูกๆนะก็เพิ่มขึ้นมหาศาลมหาศาลครับและตัวโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความเจริญด้วยครับเพราะว่าพอมีโรงเรียนปุ๊บสิ่งรอบข้างก็จะเริ่มมาจะเป็นร้านค้าร้านรวงสถานบริการต่างๆมาถึงบริการด้านการศึกษาอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับโมเดลของ McDonald's ครับเคยเห็น McDonald's ไหมฮะ McDonald's เนี่ยเขาจะไปเลือกทำเลที่แบบว่าอยู่ขอบขอบเมืองเป็นทางเข้าทางออกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปตั้งบูธตั้ง shop ขนาดใหญ่เลยถูกไหมครับแล้วพอ แมคโดนัลล์มาปุ๊บเนี่ยความเจริญมันก็ค่อยไหลเข้ามาทางแมคโดนัลล์ทำให้ราคาที่ดินค่อนข้างสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นครับพอที่ราคาสูงขึ้นเนี่ยเขาก็สามารถขายทำกำไรได้ถูกไหมครับแต่โรงเรียนสารสาสน์เนี่ยอาจจะมองในมุมของว่าเฮ้ยพอที่ดินราคาขึ้นเนี่ยอาจจะเอาไปค้ำประกันแบงก์แล้วก็กู้เงินได้มากขึ้นเพื่อไปสร้างโรงเรียนใหม่ๆได้มากขึ้นก็ได้ครับอีกอันนึงที่น่าสนใจนั่นคือเรื่องของแบรนด์นั่นเองครับอย่างที่เนี่ยครับเขาใช้แบรนด์ชื่อว่าสารสาสน์ถูกไหมครับที่แบบคนอาจจะเชื่อถืออาจจะชอบกันอะไรเงี้ยครับทำให้มีชื่อเสียงเนาะพอมีชื่อเสียงปุ๊บก็ดึงดูดนักเรียนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ที่ดินเนี่ยดูดีขึ้นอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปเรื่องเหมือนเบอร์เกอร์ครับคุณขายเบอร์เกอร์ no name กับขายเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์เนี่ยคุณว่าทำเลไหนจะราคาเติบโตได้ดีกว่ากันนะครับก็ต้องเป็นแบรนด์ถูกไหมครับและการที่มีแบรนด์เนี่ยนะครับมันทำให้ราคา สินค้าบริการอย่างเช่นเรื่องของค่าเล่าเรียนเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเรื่องของโรงแรมก็ได้ครับโรงแรมเนี่ยถ้าเป็นโรงแรม5ดาวเหมือนกันแต่ไม่มีแบรนด์นะเช่นเป็นแบรนด์ no name อะแบรนด์ local อะอาจจะราคาหนึ่งอาจจะ 2-3 พันอะไรเงี้ยครับแต่พอมี Marriott เข้ามาโอ้โหแม่ 4-5 พันก็ได้นะครับเพราะว่าแบรนด์มันเพิ่มมูลค่าให้กับอสังหาจริงๆครับและอีกอันนึงคือเรื่องของการทำธุรกิจครับพอคุณทำธุรกิจในที่ดินของคุณเนี่ยค่าเช่าหรือผลประโยชน์ผลตอบแทนมันจะสูงขึ้นมากครับจำได้ไหมครับที่ผมเคยเล่าไปว่าถ้าคุณปล่อยเช่ารายวันรายเดือนทื่อๆเนี่ยยิวประมาณที่ 5-6% ถ้าเป็นหอพักอาจจะถึง 10% แต่ถ้าคุณทำประโยชน์กับมันได้เช่นเป็นโรงแรมเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 20% นะครับและผมก็ไม่รู้ว่าโรงเรียนเนี่ยจะมากกว่า 20% หรือเปล่าเพราะมันดู advance กว่าโรงแรมเห็นภาพใช่ไหมครับแถมเขามีแบรนด์ด้วยเขาคิดราคาได้สูงขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดแข็งของการทำธุรกิจในที่ดินของตัวเองเนาะแปลว่าเราไม่ได้ทำอสังหาริมทรัพย์แต่ทำอสังหาบวกธุรกิจทำให้การ leverage เองหรือว่าการเพิ่มมูลค่าเองมันสูงขึ้นมากครับก็มาสรุปคลิปนี้นะครับว่าอาจารย์พิบูลเนี่ยมองเกมอย่างไรนะครับสำหรับผมในมุมของนักลงทุนนะก็บอกว่า เขาเก่งนะเขาทำในขนาดนี้ไม่ธรรมดาหรอกนะครับมีโรงเรียนกว่า50โรงเรียนเนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบจริงๆมันจะคล้ายๆกับทางคุณหมอประเสริฐนะครับที่ทำโรงพยาบาลถูกไหมแล้วก็ขยายไปหลายอันเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่าทำอสังหาโดยมีโรงพยาบาลตั้งอยู่ตรงนั้นอ่ะพอเก็ตไหมครับพอมันสามารถสร้างธุรกิจบนพื้นที่ดินได้มันได้2เด้งครับหนึ่งก็คือได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเพราะว่า ทำก็คือปล่อยเช่ารายวันมันก็ประมาณนึงถูกไหมรายเดือนก็ประมาณนึงแต่พอเป็นธุรกิจเนี่ยอาจจะถึง20หรือ 30% ได้เลยครับแต่ความเจ๋งของอาจารย์พิบูลเนี่ยคือว่าเขาเนี่ยไปซื้อที่ดินขอบเมืองครับ ขอบเมืองเนี่ยทำให้ราคามันค่อนข้างถูก คุณลองนึกภาพนะมันเป็นเหมือนที่ดินที่นาอยู่สมัยก่อนนะแล้วคุณซื้อที 70 ไร่อย่างเงี้ยครับที่ดินที่นามันราคาถูกมากอะแต่พอคุณสร้างโรงเรียนไปปุ๊บใส่แบรนด์ไปปุ๊บใส่โน้ตฮาวไปปุ๊บเนี่ยเผลอๆครับผลตอบแทนต่อปีเนี่ยผมว่าเผลอๆมากกว่า 20% อีกครับ เพราะว่าหนึ่งคือที่ดินมันถูกด้วยนะคุณก็ต้องเข้าใจก่อนนะไม่ใช่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้เมืองหรือใกล้ชุมชนระดับหนึ่งถูกไหมฮะแต่โรงเรียนเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ครับถ้ามันยังขับรถไปได้มีรถโรงเรียนรับส่งเนี่ยแล้วที่ดินมันกว้างใหญ่เนี่ยเฮ้ยราคาที่ดินเนี่ยถูกมากครับและ2ครับการเพิ่มมูลค่าโดยรอบนะครับเพิ่มได้เยอะมากๆเลยนะครับมันจะต่างจากพวกหอพักหรือว่าคอนโดนิดหนึ่งนะครับคือพวก residential หรือที่พักอาศัยเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนอยู่จริงๆนะครับพอคนอยู่จริงๆปุ๊บมันจะไม่ค่อยเกิดความคึกคักของพื้นที่นั้นนะพอเข้าใจไหมครับมันไม่เหมือนกับพวกตลาดไม่เหมือนกับพวกห้างเนี่ยนะครับเช่นตรงนี้มีห้างไปลงปุ๊บบริเวณโดยรอบมันก็ดูตื่นเต้นเท่ไปด้วยถูกไหมครับมีร้านอาหารดีๆไปลงได้ด้วยอะไรเงี้ยโรงเรียนเองก็เหมือนครับมันเป็นสิ่งที่ดึงดูดความเจริญไปเหมือนแม่เหล็กครับพอตรงนี้ปุ๊บมีโรงเรียนมาปุ๊บเนี่ยนะครับบ้านช่องก็อยากจะมาอยู่แถวนี้ถูกไหมฮะร้านน้ำร้านขายข้าวก็อยากอยู่แถวโรงเรียนมันก็ทำให้พื้นที่ดินโดยรอบเนี่ยราคาเติบโตขึ้นไปด้วยกันและทำให้ที่ดินตรงนี้เนี่ยแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่พอนะซื้อถูกไม่พอครับยิวดีไม่พอที่ดินกับราคาเติบโตไวขึ้นไปด้วยครับและ3นะครับนั่นคือการใช้แบรนด์ครับใส่แบรนด์ตัวเองเข้าไปสร้างแบรนด์เข้าไปเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยแบรนด์เนี่ยมีมูลค่าสูงมากนะครับเพราะว่า1คือเพิ่มราคาได้ถูกไหมฮะค่าเรียนแพงขึ้นได้2คือดึงดูดนักเรียนให้เข้ามาได้เช่นเปิดไกลๆเนี่ยบางครั้งเปิดไกลๆเจ๊งได้นะครับถ้าไม่มีแบรนด์แต่ว่า เช่น Marriott เนี่ยไปเปิดไกลๆเนี่ยเฮ้ยคนก็ยังตามไปเพราะว่าเชื่อมั่นในแบรนด์พอเห็นภาพใช่ไหมครับแล้วเนี่ยพอ3อย่างมันรวมกันนะครับทั้งที่ดินราคาถูกนะครับมีแบรนด์ดีนะครับค่าเช่ารายได้จากค่าเล่าเรียนเนี่ยก็เติบโตสูงครับไม่พอครับที่ดินยังราคาสูงขึ้นอีกเนี่ยก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่โมเดลรายได้แบบนี้จะเติบโตมหาศาลและทำรายได้ต่อปีเป็นหลักพันล้านนะครับและถึงจะปิดโรงเรียนขายที่ดินก็ยังคงกำไรอยู่ดีผมก็ไม่เถียงนะเจ๋งอยู่ครับขอไม่แตะเรื่องของจรรยาบรรณความเป็นครูเท่าไหร่นะอันนี้คนละเรื่องกันนะไม่พูดถึงนะช่องผมเป็นช่องให้ความรู้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่หวังว่าคนจะรับความรู้จากสิ่งที่ผมนำเสนอให้ไปแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่คุณนั่งฟังจบถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยชอบอะไรแปลกๆแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับอยากจะฟังความรู้ดีๆอยากให้ผมวิเคราะห์การลงทุนของใครอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณที่คุณนั่งฟังจบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ